เยซูว่าทำนี้หมดแล้วป่ะ
ผมว่าไม่หมดเอา
ลงหลวงอ้อไม่
เฮ้ยเอาเป้มาเผื่อเขาอ้วก
ไม่พี่
อ้วกใส่เป้ไว้ได้
มัน ไม่ได้อ้วกหรอกพี่ตอนเช้าผมถ่ายเทปมาแล้วมันแน่น มัน ไม่หายใจ นะฮะวันนี้สวัสดีนะครับผมพีทอีทแหลกนะฮะต้องบอกนิดนึงว่าวันนี้ผมจะมาถ่ายเทปช่องพี่เพชรจ้าวันนี้พี่เพชรเขาให้ทางครีเอทีฟช่องเขาโทรมาบอกผมว่าวันนี้เขาจะให้ผมมาแกล้งอาม่าเพราะอาม่าของพี่เพชรเนี่ยชอบท้าทีมงานว่าเอ้ยถ้ากินนู่นกินนี่หมดเหมือนแบบเขาจะให้10,000อันนี้เขาเลยให้ผมมาแกล้งอาม่าซึ่งทีมงานเขาไม่เคยแกล้งได้เลยเขาจะเอาให้ผมมาเอาตังอาม่าให้ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ตอนที่เขาพูดมาและเขาติดต่อผมมาเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าพี่เพชรทำแบบนี้ผมก็อยากจะแกล้งพี่เพชรกลับ
อ่า
ด้วยการที่เราเอาทีมของเราอะไปซ้อนกองแต่พี่จะบอกพี่เพชรว่าเราอะมาถ่ายเป็นเบื้องหลังเผื่อวันนึงมา
อ่า
collab กับพี่เพชรแล้วจะได้เอาเนี้ยไปเป็นแบบเทปหลักฐานแล้วกันว่า
อ่า
เชื่อมกันเคยถ่ายด้วยกัน
เอาไปเชื่อมแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการทำ reaction แล้วเนี่ยมันยากตรงที่ผมไม่รู้เลยว่าภาพจะได้แค่ไหนนะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็จะพยายามเก็บภาพให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันอาจจะมีเจิกบ้างนู่นนี่นั่นบ้างไม่อาจจะไม่ได้ยินอะไรบ้างเพราะว่ามันผมไม่รู้เหตุการณ์นั้นนะมันไม่รู้อะ
ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
กล้าติดไวเลสเดี๋ยวเขาเห็น
เนี่ยผมก็ไม่ติดไวเลสเลยช่างมันก็คือได้แค่ไหนก็นั้นแต่ว่าจุดหมายวันนี้ตอนสุดท้ายพี่จะแกล้งแบบไม่ไหวหรืออะไรสักอย่าง
อ่า
ก็คือเขาให้พี่กินเยอะแล้วพี่จะแกล้งว่าพี่กินไม่ไหวเอ้ยกินเสร็จแล้วมันจุก
ใช่ แต่พี่จะกิน ใช่เดี๋ยวพี่จะทำเหมือนแบบรายการเจาะใจอะที่ไปออก
อ๋อ
feel เหมือนอาการแบบหายใจไม่ออกเขาบอกว่าให้พี่ปลอมตัวเป็นทีมงานพี่เพชรจ้า
อืม
ใช่
ได้ดิ
ในฟุตก็จะเห็นว่าเป็นเหมือนว่าพี่พีชเป็นทีมงานพี่เพชรจ้าแล้วไปกิน
ทีมงานน้องใหม่เป็นน้อง
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเรามาจับ
ใหม่
react อาม่าด้วยว่าเห็นพี่พีชกินอย่างเงี้ยเป็นยังไง
อ่ะได้ฝากด้วยครับวันนี้ได้ภาพมึงเตรียมตัวดีๆไป
มาเข้ามาแล้ว
เขา
ตื่นเต้นนะฮะ
เรื่องราว story เนี่ยคือเราจะบอกว่าพีทเนี่ยมาเป็นแบบเหมือนทีมงานใหม่
เอาได้พี่
ได้
ปกติพี่ไล่ออกไม่เหรอพี่
ใช่พี่เน้นไล่ออกเดียวก็ไล่คนเก่าออกไปแล้วสักพักแล้วเดี๋ยวเราจะเกิดการพนันกันบนโต๊ะ
อืม
เพราะอาม่าเขาชอบท้าไอ้เบสมึงกินหมดให้10,000อะไรเงี้ย
โอ้
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเจออาม่ากันเลยดีกว่าไปลุย
ไปฮะ
เย้ เอาละครับวันนี้เราสองคนอยู่ที่ร้านบะหมี่จับกังอาม่าเคยมากินร้านนี้หรือเปล่า
เคยค่ะเคยค่ะ
เห็นเมื่อกี้นั่งคุยกันเล่นๆบอกว่าถ้าอาเบสอีกินได้กี่ชามไม้จะให้10,000นะ
10 ชาม
โอ้โห10 ชามเยอะไปเปล่า
10 ชามไม่เยอะ
10 ชาม2 คนได้ไหม
คนเดียว
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าตัวเล็กลงอ่ะเอาเป็นเด็กใหม่แล้วกันเด็กใหม่เขาเพิ่งมาต่างจังหวัดเอาเด็กใหม่อาพีทเขาชื่ออาพีท
อาทิตย์อ่ะ
ครับ
กินบอกกี่ชาม
ตัวผมไม่รู้ว่าชามเดียวจะกินหมดหรือเปล่าแต่
<laughs> ลองไหมพีทลองไหมครับ5 ชามเยอะไปว่า5 ชามดูตัวเล็กๆเองนะพุงก็ไม่มี
ไม่รู้อ่ะ
5 ชาม10,000
นึกว่าห่อตัวห่อน่ะ
อาม่าบอกหรือว่าได้ก็ได้
5 ชาม10,000นะ
5 ชามกินต้องกินหมดนะกินหมดไหมหรือกะเอามาหมดไหม
ผม ลอง
ต้องลองต้องลอง
อยาก
แล้วอีกกินไม่หมดทำไมอ่ะ
ไม่หมดเหรอไอ้อ้วนจ่ายโอเคไหม
ได้
ไอ้อ้วนจ่ายโอเคงั้นสั่งมาเลยครับผมขอบะหมี่5 ชามนะครับระหว่างนี้รีวิวก่อนนะครับปกติแล้วคนที่นั่งเลยครับขอเก้าอี้ให้น้องหน่อยเอาละ
มาขออนุญาตครับ ขออนุญาตนะครับ
พีทมาจากจังหวัดอะไรพี่ยังไม่เคยคุยกับเราเลย
ผมมาจากสุโขทัยครับ
ก่อนที่จะมานั่ง
ครับ
ว่างอยู่ที่หน้าออฟฟิศทำอะไรมาก่อนสุโขทัยอ่ะ
เป็นคนขนส่งรถปกติครับ
อ๋อ
ที่สุโขทัยบางทีมีพับถุงกล้วยแขกบ้างมีไปตัดต้นกล้วยบ้าง งานมันน้อยพี่เพชรไม่ค่อยมีงานพี่
อ่ะ
เห็นบอกเคยกรีดยางอยู่ด้วยตอนอยู่ใต้
ไม่จะใส่ อย่างนี้ไหม
ใต้ตอนไปใต้ไปกรีดยางพี่
ใช่ไหม
ครับ
อืม
อร่อย
หมูเป็นไงหมูเป็นไง
หมูอร่อยมากมาก
เยอะนะ
ก็ยังไม่กิน
เยอะมากเลยพี่
เยอะดิพี่ยังไม่รู้เลยพี่กินคนเดียวหมดหรือเปล่าเนี่ยชามนึงอ่ะ
มาอาม่าท้า5 ชาม
อาม่าเล่น5 ชามเลย เป็นยังไงรสชาติเหมือนบะหมี่ที่สุโขทัยไหม
ยกออกไปยกออกไป ยกห่างไปเดี๋ยวหาว่านั่น
ที่นี่อร่อยมากครับพี่เพชร
ที่นี่อร่อยมากเลยนะ อาม่าจะหมดชามแล้ว
อร่อยมาก เดี๋ยวสูว่าทำนี้หมดหรือเปล่า
ผมว่าไม่หมดอ่ะ
ลงหนอมัน
พี่ไม่รู้เพิ่งมาใหม่
ครับ
เวลาถ่ายรายการอาม่าจะไม่ชอบให้ทีมงานถ่ายจะชอบให้กินก่อน
อ๋อ
ยิ่งถ้าเล่นไพ่นะแจกตังค์ตลอดเลย ใช่
พี่ว่าอะไรนะ
เปล่าไม่มีอะไรไม่พูดอะไรเลย ถ้าเกิดว่าพีทกินหมดเราจ่าย10,000ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าน้องพีทกินไม่หมดเราไม่จ่ายเงินเดือนพีทเดี๋ยวมา
ไม่เอานะอย่าทำอย่างนี้อ่ะ
อ๋ออย่าทำอย่างนี้สงสารน้องเขา
หัวมากน่ารักมากเลย
เห็นไหมอาม่าเขาน่ารักเขาไม่อยากได้เงินทีมงานแล้วถ้าเป็นเงินอัว
โอเค 4 50 บาท
มาก แล้ว อิ่มไหมอิ่มไหม
อิ่มมาก
อิ่มตั้งแต่ชามแรกแล้วนะ
อิ่มแล้วก็ไม่ต้องกินลูก อิ่มแล้วไม่ต้องกินแต่แค่เสีย10,000
มีบัฟด้วยมีบัฟ 3 ชามแล้วมาเกลี้ยงเลยไม่เหลือสักเส้นเลยเนี่ยอาม่าครึ่งชาม
กินอีกเหรอ
โอ้ยเอาแล้วเซ่ บะหมี่
นั่งตรงนี้หรือไปทำอะไร
ที่นี่เราว่ารสชาติเขาเป็นรสชาติแบบอะไรนำ
แค่ สองคนจะนั่ง
ผมไม่ค่อยได้กินของดีๆ ผมว่า สำหรับผมว่ามื้อนี้อร่อยตั้งแต่ผม กินมาเลย
ตั้งแต่เกิดมาเลยเหรอ โอ้
ร้องไห้
อาม่าจะร้องไห้เลย จะหมดแล้วจานไม่เลย
เฮ้ยพี่ร้อนเงินนี่หว่า
ครับ
ร้อนเงินเหรอ
สวัสดีค่ะ
ถ้าผมกินไม่หมดผมต้องเสีย10,000ใช่ไหมครับ
อาม่าเขาถามว่าถ้าเขากินไม่หมดต้องเสีย10,000ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ต้องลูกไม่ต้องจ่ายเงินด้วยอาม่าจ่ายให้
มาแต่ผมอยากได้เงิน
<laughs> อยากให้กินให้หมด คำสุดท้าย
A few moments later.
คำสุดท้ายแล้วเรียบร้อยปิดจ็อบ
ไม่
อาม่างงเลยครับงง
น่าหาเรื่องเลยอาม่า
เอาตังมาจ่ายตังมาอ้าว
โอ้ไม่น่าเลยผม นี่เงินเดือนทั้งเดือนผมเลยนะอาม่าไม่เป็นไรอาม่าผม
มือสั่น
สง
มือสั่นมือสั่นเดี๋ยวอาม่าไปกดมาให้
โอ้ยขอบคุณนะครับ
เอาผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
เก็บไว้ใช้นานๆ อาม่า ผมยังไม่เคยได้เงินจากอาม่าผมเสียเงินด้วย
มึงกินดิ
อาม่าคุ้นหน้าเขาไหม
ไม่มันไม่รู้จัก
<laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเปิด YouTube รายการหนึ่งให้อาม่าดูอยู่
อ๋อ
ที่แบบดังกว่าอาม่าป้าเหลียวแน่นอนดังกว่าผมด้วย
หน้าคุ้นๆป่ะอาม่า เหมือนป่ะอาม่า เหมือนอีป่ะครับ ไหนพูดคำว่าสวัสดีครับผมพีทอีทแหลกนะครับ
สวัสดีครับผมพีดีแหลกครับสวัสดีครับผมพีดีแหลกครับ
เฮ้ย
ต้อนรับพีชอีทแหลกครับผม เฉลยอาม่าก่อนนะครับคนนี้คือนักกินเบอร์หนึ่งของประเทศไทยที่อัวเชิญมาแล้วหลอกว่าเป็นทีมงานแต่จริงๆเขาเป็นดาราที่ดังระดับประเทศปกติแล้วเนี่ยจากสถิติที่พีทเคยทำอ่ะถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเงี้ยเคยกินได้มากสุดที่ไปออกรายการทีวี
อืม อืม หมายถึงว่าถ้าเป็นบะหมี่เงี้ย
ทั่วไปเงี้ย
ก็ประมาณ8 กิโล
8 กิโลเท่ากับกี่ชาม
ถ้าอย่างนี้เหรอครับน่าจะประมาณไม่ต่ำกว่า30ไม่ต่ำกว่า30
ปกติเคยกินมาแล้ว30 ชาม ใช่เพราะฉะนั้นตอนที่อาม่าบอกเอาไปกิน5 ชามเนี่ย ชิวๆเลยคนทางบ้านนี่คงแบบฮ่าคือโอ้โหอาม่าเรียกน้อยจังเลย5 ชามตอนนี้เฉลยนะเอาตบมือให้กับแขกรับเชิญของอาม่าหน่อยครับ
รู้สึกไงบ้างรู้สึกไง
รู้สึกยังไงบ้าง
ว่าเห็นคนเล็กว่าเห็นคนเล็ก
คนแรกเลยที่เคยเห็นครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
ไอ้ครั้งแรกครั้งแรก
เอาเครดิตเข้าไปหมดเลยครับอาม่าบอกนี่อ้วกคนเดียวกินไป6 ชาม อาม่าบอก
เดี๋ยวพักแป๊บนึงนะ
ได้
ปวด
ไปห้องน้ำ
มันไม่ได้ปวดท้องมันปวดท้องเพราะผมถ่ายเมื่อเช้า
อ๋อ
แป๊บนึงนะพี่นะเดี๋ยวพี่ค่อยปิดนะพี่
ได้ เอาถังขยะไหม
อ๋อไม่มันไม่ได้ว่าพี่ผมเคยพอดีเมื่อเช้าผมถ่ายเทปมาแล้ว มันแน่นพี่อันหนึ่ง
พี่พีท
มัน พี่หายใจ เดี๋ยวต้องถ่ายปิดใช่ไหม อ่ะบอกก็ได้
เอาดีๆ
ไหวเปล่า
ได้พี่ได้พี่ปิดก่อนก็ได้ นี่
เอาทิชชู่มาหน่อยทิชชู่มาหน่อย เฮ้ยเอาเป้มาเผื่อเขาอ้วก
ไม่พี่มัน
อ้วกใส่เป้ไว้ได้
ไม่ได้อ้วกหรอกพี่ตอนเช้าผมถ่ายเทปมาแล้วมันแน่น
อ๋อก่อนมานี่ก็ถ่ายมาอีกเทปหนึ่ง
ใช่พี่
ปิดก่อนก็ได้ปิดก่อนก็ได้ไหวปะ
ได้นะได้นะอาม่าเลย
สวัสดีค่ะอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อาม่าป้าเหลียว
เย้ เอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับเรา3คนนะครับอาม่าแล้วขอบคุณพีทอีแหลกด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับมากครับผมั
อ นนี้ทรงไม่ดีแล้วนะฮะตอนนี้ทรงไม่ดีนะฮะ
รถพี่อยู่ไหน ไปรถอยู่อะไรนะ
นี่ขาดเลยค่ะ
ไป โอเค
คันละคันละคันละ
ครับผมครับผม
จะยืนลงไม่ไหว
แต่ไม่อ้วกด้วยเหรอ
รถจอดเลย
อันนี้กินไป6ครับ หิ้วปีกกันเลยทีเดียวครับอาม่า
มันแน่น
ดีนะไม่ให้แดก10 ชามพี่อุตส่าห์
ไม่ผมอยากจะกินเหมือนกันนะพี่แต่ว่า
โชคดีนะเนี่ยพอดีพี่ไปดูเจาะใจมาว่าเราเคยแบบเกือบตาย
มันเป็น feel นั้นแหละพี่แต่ว่ามันน้อยกว่า
คงไม่มาตายในรายการพี่นะ กูจะซื้อกระดาษเงินกระดาษทองไปตรงนี้แหละ
แล้ว
น้ำก็ไม่กินกินน้ำไหม
เอาไมโลเย็น
พี่พีนั่งก่อนไหม
พี่มีขนมปังปิ้งปะพี่มีขนมปังปิ้งปะ
เดี๋ยว
ขนมปังปิ้ง
อ๋อแกล้ง กูว่าไม่จะตาย ไมโลเย็น เดี๋ยวจะแดกไมโลเย็นอีก
ขนมปังปิ้งด้วยพี่ตะข้าวกัน
ไมโลเย็นนี่แบบอ๋ออาจจะได้อะไรหวานๆขนมปังปิ้งไม่ใช่ละ เพิ่งดูไอ้รายการพี่ดูมาว่าแบบ
ตอน มาดูต่อใจ
เจาะใจหามาเพิ่งดูมาเมื่อคืนมันเด้งขึ้นมา
ดูต่อใจพี่ดูอ่ะ
ก็แบบคิดถึงลูกนะ
จริงๆเลยอ่ะตรงนั้นอ่ะตอนแรกที่อาม่าพูดมา10อ่ะก็อยากจะรับแหละก็จะบอกเอาเลย10แต่ว่าถ้าเกิดอาม่าแกไปนั่งรอเห็นป่ะแกก็อยากจะแบบพักผ่อนแล้วอะไรเงี้ยไม่อยากกินนะก็เอาประมาณขยี้อาม่าประมาณนึงแต่แกก็คงได้ภาพแหละพี่เพชรก็คงได้ภาพแหละ
อ๋อ ใช่ใช่แกก็ช็อกแล้วแหละ
ตอนนี้พี่เพชรทำอะไรบ้างพี่
ตอนนี้ก็
ไหนๆแกแล้วช่วยพี่เขาหน่อยมา
มี3ช่องนะครับช่องดีเจเพชรจ้านะครับช่องอาม่าดีเจเพชรจ้าอาม่านะครับแล้วก็ช่องรถ
ขอตัวเล็ก ของรถพี่เพชรอ๋อแต่ปะพี่เพชรแกก็ทำแบบสนุกสนุกนะแล้วก็มันไปดูได้แกก็เพลินยิ่งอาม่านี่น่ารักมากถ้าเทปนี้จริงๆอ่ะถ้าอยากดูเต็มๆว่าเขาแกล้งอาม่าไงไปดูที่ช่องพี่ช่องอาม่าใช่ไหมอันนี้ช่องอาม่าพี่เพชร
รถฟาสใช่ครับใช่ ครับอาม่า ครับผม
นะ ฝากช่องอาม่าพี่เพชรไว้ผมขึ้นไว้ให้แล้วฝากไปตามอาม่าหน่อยนะฮะอันนี้
ได้เลยครับ thank you มากๆเลยครับ
แล้วเดินไปหามาเดี๋ยวเอากาแฟไปให้ด้วยนะ
มา
ไปเราเดิน
เอาตัง
วันนี้ไม่เดี๋ยวให้ทีมงานผมจัดการวันนี้เราไม่เอาโอ้พี่มาโอ้พี่จะเลี้ยงอะไรเลี้ยงแค่นี้
อ้าวเฮ้ย
ไออาร์ม
เลี้ยงได้แค่นี้แหละ พาม
เลี้ยงแค่นี้สวัสดีครับแม่
ไปโดนแกล้งมา
ลงแจ้งอะไร
อีแกล้งอัวดิ แกล้งว่าไม่สบายแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
เมื่อกี้ผมไม่เป็นไร บอกนิดนึงว่าอาม่าแค่น่ารักจริงๆนะ
ก็อย่าลืมนะครับฝากรายการอาม่าด้วยชื่อรายการอะไรนะ
อาม่าป้าเดียว
ฝากไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นะฮะ
อย่าลืมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
อาม่าดีเจเพชรจ้านะครับ
นี่เห็นไหมอาม่าน่ารักแค่ไหนนะฮะฝากอาม่าด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ของปากของคอเนอะเดี๋ยวอาม่าจะช็อกไปนะครับ
ครับผม เมื่อกี้ลืมเล่าให้อาม่าฟัง
ว่าครับ
ที่กินแล้วอีแกล้งไออ่ะ <coughs> เดินไปตรงนี้ปุ๊บอีไปสั่งขนมปังอีก10 แผ่น ไปสั่งขนมปังมากินอีก10 แผ่นโอ้คิดว่าอีแบบ จะโถกมาพอเจอร้านขนมปังอ่ะพี่ครับเอาขนมปังทาแคมชาวก็ตกใจเลย
ประมาณหนึ่งนะฝากอาม่าด้วยนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะฮะ
ครับ ไปลากันแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม